มิวสิกมีของเล่นใหม่อีกแล้ว บ้านหมาบ้านหมา นี่ไงบ้านลูกบอล สนุกเลยนี่พอเข้าไปได้สนุกเลย
ชอบ
ชอบชอบ
น่าจะมีธรณีซะหน่อยนะลูกบอลจะได้ไม่
นี่แน่
น่าจะมีธรณี
จริงๆมันก็อันนี้ก็ต้องแบบใช้ปิดลงมาอะไรเงี้ยค่ะ
นี่แน่
ปิดลงมาก็ได้ เพื่อให้
นี่แน่
ลูกบอลไม่ต้องไหลออกมา
นี่แน่
มีธรณีประตูซะหน่อย
นี่แน่ นี่แน่
ก็ดีไม่ถ่ายเทอากาศไง
นี่แน่ นี่แน่ แกล้งแกล้งแกล้งนี่แน่ปาใส่ตูดเลยเนี่ย
ไม่ดีซะแล้ว
นี่แน่ สนุกสนุก ไงไอหมา นี่แน่ ไงมิวสิก มันไหมลูก เดี๋ยวซื้อลูกบอลมาเพิ่มให้ เอาให้เต็มเต็นท์ไปเลย ลมเข้าวะเนี่ย
นิดหน่อย
เข้าหน่อยหน่อย โอเค
ก็หันมาทางนี้หันพัดลมทางนี้แล้วก็หันเต็นท์มาทางนี้หน่อย
ขนาด 5.25 นิ้วชัด